สวัสดีครับ มานี่นะครับพี่น้องบ้านเฮานะครับ มาโฟถ่าซื้อกับเขากับน้ำนะครับโอ้ ไทยก่อนะครับก็คือไทยแลนด์บ้านเฮานะครับที่เขาเรียกว่าไทยก่อนะครับพุทธ ไทยก็มาถึงที่เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนี้นะครับก็ต่อแถวต่อคิวกันยาวเหยียดเลยนะครับมีแต่พี่น้องบ้านเฮาเด้อครับพี่น้อง นะครับก็ซื้อเกือบตลาดหนึ่งนะครับผม มีเหล้ามีเบียร์ก็มีคือกันครับ เมื่อนี้ผมกับพาแม่ออกผมมาซื้อเนื้อมาลาบเนาะครับเนาะ ได้เนื้อลาบมาสุดหนึ่งนะครับก็คือตอนนี้ก็ทุกคนเขาก็กำลังเข้าแถวซื้อผักซื้อหญ้าเอาบ่แม่นนะครับผม นะครับซื้อผักซื้อแนวกินแนวอยากเนาะครับเนาะเออต่อแถวกะ บ่แม่นหยังเด้ครับนั่นก็คือหนังชุมนุมกันเพื่อโตจ่ายเงินนะครับพี่น้อง อ่ะครับต่อไปนี้ก็จะมาเบิ่งสินค้าทั่วไปนะครับมีกระผมกาแฟนะครับ มีเหล้ามีบักพริกนะครับผม ตอนนี้ แม่บ้านผมก็เอาให้เบิ่งนะครับเพราะว่านี่คืออะไรนะครับที่สิบดีกีสุราบ้านเฮาพี่น้อง นะครับ ตอนนี้เขาก็เบิ่งทำเลเบิ่งว่าเขาจะเอาหยังเป็นทุนไปนะครับ อ่ะก็ก็มีปลาแดกนะครับเนาะ มีปลาแดกอ้ายไม้พี่ร่มพรก็มีเนาะครับเนาะสี่สิบบาทนะครับห้าสิบบาทนะครับเนาะแล้วแต่ขนาดขวด พี่น้องครับ นะครับอันนี้ก็น้ำจิ้มบักพริกนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดบ้านเฮาน่ะล่ะพี่น้องเอ้ย นะครับผม นะครับตอนนี้ก็เรียกเป็นอยู่ครับเรียกสมสินค้านะครับ นี่ก็คือปลาแดกนะครับปลาแดกที่ใส่ถุงนะครับพี่น้อง นะครับเลือกสมสินค้าที่เขาจะต้องการจากคำกับเขาในแลนี้ สวัสดีครับจากหนุ่มบึงกาฬบ้านเฮา